ครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับกลับมาเบิ่งสาวเขียวเพิ่นเฮ็ดหยังครับเนี่ย
เอาเม็ดผักหวานมาหยอดอีกจ้า
พอดีได้เมล็ดผักหวานมาครับก็เลยเอามาหยอดเพิ่ม ตัวนี้เขาใส่สองเม็ดเนาะ
จ้า
ก็เลยเอามาเพิ่มพี่น้อง
เอามาเพิ่มอีกหลุมละสองเม็ดจ้าเพราะว่ารอบก่อนเม็ดบ่พอ
เอาอันนี้ได้แล้วตัวนี้
ได้แล้วจ้า
โอ้ติดแล้วเนี่ย
นี่ฝังเม็ดเลยจ้าบ่ได้เพาะให้งอกก่อนฝังเม็ดเลย
ครับอันนี้เอาคือแบบฝังเลย โพหน่อยนึงก็ได้
เดี๋ยวก็แตกมา
อืม ก็ให้เห็นหลังหน่อยนึงครับ ครับบรรยากาศอยู่สวนบ่าวโชคครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงพอดีฝนกำลังเศร้าตกนะครับ ก็เลยพึ่งมา พอดีได้เมล็ดผักหวานมา มีคนในหมู่บ้านเพิ่นเอามาให้ครับก็เลยได้พอดีเลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ตัวนี้เป็นเมล็ดสดที่เพิ่นคัดเอามาเบิดถุงเลยสาวเขียว เปิดมา อ่าครับ ครับเป็นพันธุ์สีทอง ยอดเหลืองนะครับ กับเบิ่งว่ามันสิงอกบ่นะครับ ถ้าเฮาบ่ได้เอาไว้โดนนะครับก็งอกอยู่ครับ ครับฝังลงให้เห็นหลังหน่อยนึงครับพี่น้อง ฝังได้ก็ได้เดี๋ยวสิเสียบให้สาวเขียว อ่าวางไว้ซื่อๆได้สิเฮ็ดให้ดอก นั่นละ ครับมื้อนี้มาช่วงเที่ยงๆครับ มาสาแหน่จังหน่อย ที่จริงก็ มันก็ติดแล้วเด้
จ้า
แต่ว่าเราต้องการเพิ่มอีกเนาะ ต้องการให้มันหลายๆเอาจังสี่เดี๋ยวเดี๋ยว มองนี้แล้วก็มองนี้อ่าโอเค ครับฝังเม็ดเลยครับ อ่าโอเคนั่นแหละ อ่าไป เดี๋ยวพอโชคสิเฮ็ดซอยเพิ่น ครับบ่าวโชคก็มีงานอยู่ครับสิไปตอนกิ่งบักเน่านะครับเตรียมตุ้มตอนไว้แล้ว อันนี้คือมีอันเดียว โอ้ ติดอยู่โอเค ถ้าเขามีเม็ดสดก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับคือ เขาคัดเปลือกออกนะครับคัดเปลือกออกแล้วก็ ผึ่งลมไว้จักสองมือครับ ผึ่งลมไว้ก่อนอย่าตากแดดเด้อพี่น้องถ้าตากแดดบ่งอกนะครับ ผึ่งลมไว้ บางคนปลูกทั้งเปลือกนี่โอกาสมันสิเน่าก็มีครับ ต้องคัดก่อนเด้อพี่น้องนี่ครับคัดออก คัดออกเกลี้ยงๆแบบนี้ครับ ครับบรรยากาศอยู่สวนครับ ที่หมองไม้ก็จากสิได้ถมตอนไหนหรอครับ เพราะว่าค่าฝนอยู่นะครับเนาะ ค่าฝนอยู่ กะช่วงนี้ก็ป่าไม้ก็มี อย่างหน้านะครับ แจกกะ อ่ายังบ่ทันได้ไปเอาอยู่ครับ คือเบิ่งว่าได้ถมทีหรือเปล่านะครับ ถ้าได้ถมทีก็สิไปเอาอยู่พี่น้อง กระเจียวก็เกิดแล้วครับเนี่ย เกิดดีอยู่ครับฝั่งนี้นี่คือ อ่าน้ำซึมดีครับนี่ครับ เกิดโอ้เยี่ยมมากเลยครับฝั่งนี้ เกิดดีครับ เกิดเกือบทุกหลุม เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าเกิดดีอยู่ครับฝั่งนี้ ครับมื้อนี้ก็ มาสวนคือเก่าครับ งานมื้อนี้ก็ บ่าวโชคก็สิปลูก สะเดาทวายนะครับ อ่าพันธุ์ขาวพองครับ สะเดามันล่ะครับพี่น้องสะเดาบ่ขม อ่าแล้วก็ สิตอนกิ่งบักเน่านะครับ สาวเขียวเพิ่นก็มาซ่อมตัวนี้เนาะครับเนาะซ่อมบ่หลายดอกครับพี่น้องประมาณ อ่านี่แหละล็อกหนึ่งนี่แหละครับ ประมาณร้อยหลุม ใส่เพิ่นก่อน ครับเฮ็ดงานก็เฮ็ดสองคนกันแล้วไว้ครับ แต่เฮ็ดผู้เดียวก็สาจักหน่อย บ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วเด้อพี่น้องเพราะว่า อ่าเห็ดเพาะไว้แล้วครับ เห็ดเพาะไว้แล้วนะครับ ก็รอลุ้นเบิ่งว่าเห็ดรวมมันสิออกบ่นะครับ ถ้าเห็ดรวมก็สิพาพี่น้องไปเก็บคือเก่าล่ะครับ เห็ดอยู่หม่องบ่าวโชคมันก็ ออกทั่วไปครับ แบบบ่ได้ว่าออกแบบ อ่าเต็มหลายนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาในการย่างหานะครับ เพราะว่าคนหาก็หลายเราก็ต้องใช้ความพยายามในการหา หาได้หาเห็นล่ะครับค่อยสิได้เก็บนะครับ บ่แม่นว่าไปแล้วก็ได้เลยนะครับอ่าบ่ได้ออกหลายปานนั้นนะครับ ไปหาเห็ดเพาะนี่ย่างจักชั่วโมงสองเขียว
สี่หาชั่วโมงพุ่นละจ้ะ
ว้ายหลายกว่านั้น <laughs> สี่หาชั่วโมงนี่หน่อยครับ บางเทื่อก็หกเจ็ดก็มีได้ครับ กว่าสิได้แต่ละคลิปเนาะครับเนาะกว่าสิได้มากินเทื่อละ หกขีดเจ็ดขีดโลนึงนะครับ ใส่เวลาย่างครับ ใส่เวลาย่างโดนนะครับ เดินใช้เวลามาก แต่ย่างไปย่างมารู้สึกว่ามันมันบ่ปวดแข้งปวดขาเลยครับ แต่ว่ามือใดบ่ได้ไปนี่แหละครับ รู้สึกว่ามันปวดขา เมื่อยโตนะครับ เมื่อใดบ่ได้ไป ถ้าเข้าไปดูๆเข้ากับชินนะครับ ขึ้นภูขึ้นเขาย่างน้ำเขานะครับ
One two
อ่า ไม่เมื่อยนี่เวลาหายเหนื่อยตอนใดสาวเขียว เวลาเราหาเห็ด <laughs> สู้แล้วเราเมื่อยอยู่นะ
ตอนพ่อเฮ็ดจ้ะ
นั่นแหล้ว ยามพอเห็ดนะครับพี่น้องอุ้ยไปหลายคนแห่งมวลครับพอหลายคนนี่แห่งมวล
ตอนพ่อเฮ็ดลืมเมื่อย ลืมเมื่อยลืมเมื่อย
ทดสอบสามสี่ห้าทดสอบสามสี่
ตอนพ่อเฮ็ดลืมเมื่อยเลยจ้ะ
แมน
ทดสอบเช็คเช็ค one ทดสอบ
มวนตอนที่เขาเห็นเห็ดนี่แหละครับ
ทดสอบเช็ค ทดสอบสามสี่ห้า
ครับที่มองนี่ก็รอลุ้นมั้งครับพี่น้องนี่ครับ ว่าบ่าวโชคสิได้ถมบ่
สามสี่ห้าเช็ค
คิดว่าฝนน่าจะทิมช่วงอยู่
ทดสอบ เช็ค one two
ครับประมาณ ทิมช่วงประมาณจักสิบมื้อนี่ก็น่าจะ
สามสี่ห้าทดสอบเช็คเช็ค
อ่าเอาเขาท่านนะครับ
one ทดสอบ
เพราะว่าถ้าฝนบ่ตกประมาณสองสามมื้อนี่รถแล่นได้ครับนี่รถแล่นเข้ามาได้อยู่ ก็เดี๋ยวรอเบิ่งครับที่เป็นยังไงเนาะพี่น้อง กลับไปเรื่อยๆครับปีนี้ถ้าถมบ่ท่านก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใจเย็นๆครับ ถมปีหน้าก็ได้ครับ ถมหน้าแล้งหน้าหนาวนี่แหละครับปีใหม่ ช่วงปีใหม่ค่อยถมก็ได้เดี๋ยวลองรอมึงก่อนพี่น้อง
ทดสอบเช็คเช็ค
รอดูก่อน
one two ทดสอบสามสี่ห้าสามสี่ห้าเช็ค
เปิดเบิ่งก่อนครับ
ทดสอบเช็คเช็ค
ปาดหาในเลยครับตัวนี้
one ทดสอบ
เอาโอเคติด ส่วนมากติดเบิดครับพี่น้องบ่มีตายนะครับ กระทาเบิ่งตอนที่แตกยอดเนาะครับเนาะ อ่านี่ครับอุ้ยครับโค้งแล้วครับนี่ กำลังสิแตกแล้วนะครับนี่
ทดสอบเช็คเช็ค one ทดสอบสามสี่ห้า
พอดีเพิ่นมีงานบวชครับเพิ่นก็เลยทดสอบ ทดสอบเครื่องเสียง
อ๋อตัวนี้มันมีไม้เสียบ
ทดสอบเช็ค ทดสอบสามสี่ห้า
นะครับ เปิดให้พี่น้องเบิ้งครับสีใน นะครับเขียวเบิดเขียวเบิดโอ้ผ่านพี่น้อง
ทดสอบ ทดสอบสามสี่ห้า
มาฐานเลย
เช็ค one ทดสอบเช็คทดสอบสามสี่ห้าทดสอบ
ครับเดี๋ยวบ่าวโชคกับสิซอยเสาเขียวกันครับนี่ เสาเขียวหยอดเมล็ดเดี๋ยวผมก็สิเสียบตะกร้านะครับแล้วแล้วบ่าวโชคก็สิไปตอนกิ่งบักนาวแล้วก็ ปลูกสะเดาทวายนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่พี่น้องครับ
ทดสอบ ทดสอบสามสี่ห้าทดสอบ
ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจบ่าวโชคสาวเขียวโอปอนะครับโอปอนี่ไปโรงเรียน
ทดสอบเช็คเช็ค one two ทดสอบสามสี่ห้าเช็คทดสอบ
ครับ ไปแต่งเป็นนางสุวรรณมาลีครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับมื้อนี้สวัสดีครับ
ทดสอบเช็ค เช็ค one ทดสอบ
สวัสดีจ้า